สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตชาวนาอีกรอบหนึ่งค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ พ่อค่ะ พี่น้อง ฝนตกดีหลายเมื่อคืนค่ะ พ่อก็เลยมาถอนค่ะ ถอนข้าวนะคะ พี่น้อง เพื่อสิสามข้าวดำนาหม่องที่บ่เกิดนะคะ นี่ค่ะ หม่องใดเกิดหนาๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาหว่านนะคะ พี่น้อง ความหว่านมันก็จะเกิดบ่ท่อกันค่ะ บางหม่องก็เกิดขึ้นแบบว่าหนาตึบเลยค่ะพี่น้อง บางหม่องก็ถืกน้ำท่วมตายก็บ่เกิดนะคะ ก็เลยต้องมาหาถอนเอา หย่อนเอาค่ะพี่น้อง ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่าหย่อนกล้าค่ะ ไปดำหม่องที่บ่เกิดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หย่อนให้มันได้หม่องละนิดละหน่อยค่ะ หม่องใดหนาก็เอาออกค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้น้ำหลายอีหลีค่ะ สำหรับนาหว่านนี่คือสิบ่เหมาะนะคะพี่น้อง ต้องเหมาะกับนาดำค่ะ แต่ว่าเฒ่าสองเฒ่าตายายนะคะ พี่น้องเฮ็ดบ่ไหวค่ะ ก็ต้องมาคอยเฮ็ด แล้วก็ที่เหลือก็คอยหย่อนดำเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 23 เด้อค่ะพี่น้อง มิถุนาค่ะ เป็นเช้าวันอาทิตย์เลยล่ะค่ะพี่น้อง เรามาเฮ็ดมาหลกมาถอนค่ะ หลังจากถอนได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เอาไปดำค่ะพี่น้อง หม่องที่บ่เกิดนี่ค่ะ หม่องว่างๆ หม่องโล่งๆ จั่งซี้ค่ะ เอาไปดำแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตชาวนากว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ละหน่วยเนาะค่ะ ถ้าสิปล่อยถิ่มเลยก็ได้อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เสียดายเนาะค่ะ หม่องพื้นที่บ่เกิดอาจจะได้ข้าวเป็นกระสอบอยู่เด้ค่ะ นี่ค่ะ พ่อลาวก็เทิงหย่อนเทิงดำเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาฝนดีน้ำหลายค่ะ ปีนี้ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะ เกือบเพียงหัวเข่าเลยค่ะ นี่ค่ะ ดำไปปักไปนะคะพี่น้อง โอ้ย อยากกลับบ้าน อยากไปซอยพ่อซอยแม่พี่น้อง อย่างน้อยก็ให้พ่อดำไป เย้าก็สิได้ถอนข้าวให้นะคะพี่น้อง ซอยกันคนละไม้คนละมือนะคะ นี่ล่ะค่ะ ดำปักดำ เสียบจึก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  พ่อลาวเก่งขยันแฮงค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดพอให้ลูกให้เต้าเหล่าหลานกินค่ะ ให้พี่น้องได้กินนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เย้าก็บอกอยู่ว่าอย่าไปเฮ็ดมันหลาย หม่องใดบ่เกิดก็ซ่างมันเถาะนะคะ ลาวก็ว่าเสียดายหม่องที่มันเกิด หม่องบ่เกิดจั่งซี้นะคะ เสียดายพื้นที่ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตชาวนาปักดำค่ะ ไหนสิค่าปุ๋ยค่าหยังต่างๆนะคะ ค่ารถเกี่ยว ค่าหยังทุกอย่างนะคะพี่น้อง สรุปเฮ็ดแล้วก็บ่ได้อิหยังดอกค่ะ พอได้กินได้อยาก หาสิเฮ็ดเป็นค้าขาย เป็นแบบว่าขายข้าว พอมีเงินมีทองบ่มีอะค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะ ปักดำไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ พอเบิดแล้วก็ไปหย่อนใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ก็มาดำอีกจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิดมื้อเบิดเว็นจ้า